สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกท่านวันนี้ผมออฟฟรีพีสเปกเตอร์อยู่กับรายการ ACG TV นะครับอันนี้คือเกม Minecraft เช่นเดิมครับโอเคแล้วก็ตกแต่งบ้านเราอย่างสวยงามแล้วนะครับโอเคไปนอนเดี๋ยวจะได้เช้าๆเร็วๆนะครับ เดี๋ยวเราจะตื่นไปทำฟาร์มกันนะครับทำฟาร์ม ต้องทำฟาร์มใต้ดินนะครับโอเค เปิดประตูเดี๋ยวค่อยข้างล่างมีแมงมุมหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ shit แมงมุมแมงมุม อะไรโอ้โหขึ้นได้เลยมึง ขึ้นมาดิขึ้นมาดิตีตีขึ้นมาดิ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  บวกแล้วกันบวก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 เปิด ulti ใส่ เป็นไงล่ะเฮ้ย เฮ้ย นั่นคือเพื่อนเก่าเฮ้ยเพื่อนยาก ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้ ได้ยินฉันไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้วบะแล้วบะแล้วอย่ามา ไม่มาวะมึงยิงไอ้ creeper มามามาโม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 มาเบลมาเบลมาเบล อย่านะฮะ โอ้ มึงมาเป็น generation อีกแล้ว โอ้โห no no อยากตามฉันมาได้ไหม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  โกย มามึงมามึงมามึงมาตายเป็นตายขอทำในสิ่งดีอีอุ้ยอย่าระเบิด อี อีอุ้ยระเบิดอุ้ย ฮะไม่ตายเว้ย ก็ผมเมฆสักอย่างเนี่ย ไอตัวไหนนะอีกตัวนึงเมื่อกี้อีกตัวอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวอีกตัวนึงอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ no ชิบหายแล้ว ต้องหาอีกตัวนึงก่อน วันนี้เลือดเหลือ3ดวงไม่มีอาหารด้วย แดกไก่ดิบแล้วกันเพราะตอนนี้เราไม่มีถ่านละก้อนเลย ถือเป็นอะไรที่แย่มากโอ้จอร์ดมันแย่มากเลย ถ่านสักก้อนก็ยังไม่มี อู้ปวดท้องกินไก่ดิบโอ้ shit no ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรอัปรีอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยสลามอีกแล้วบอกสลามช่องเลยเขากลับมาตีแล้วกัน ไม่รู้แบบนี้เป็นไรนะมีสลามหลายตัวเลย โอ้ปวดท้องโอ้ปวดท้อง นี่ เธอดับไปก่อนเดี๋ยวเราต้องหาทานก่อนนะครับทานต้องการทาน แล้วไอ้ creeper ตัวเมื่อกี้มันไปไหนวะ โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ ใครก็ได้บอกฉันทีสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่ เดี๋ยวมองรอบๆกัน โอเคเข้าไปในเมือง ปิดประตูซะ เดี๋ยวตกไม่มีอะไรนะโอเค สบายใจได้ขุดเหมืองก่อน เดี๋ยวเราทำตรงนี้เป็นที่ปลูกข้าวเลยเพราะว่าปลูก ข้าวบนไอ้ใต้ดินเนี่ยมันสะดวกกว่าเพราะว่าปลูกผมรำคาญเวลาปลูกบนดินเนี่ยปลูกบนพื้นโลกเนี่ยบางทีมันมีสัตว์มาเหยียบพวกวัวควายช้างมาวัวควายยีราฟฮิปโปมันเหยียบอะ ทำให้ต้นข้าวมันตายนะครับโอเคขุดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ต้องการถ่านมันอย่างมากต้องการถ่านเพราะตอนนี้เราหาเนื้อมาเนี่ย มันก็ย่างกินไม่ได้ ถ้าจะให้ใช้ไม้มาทำเป็นชาโคมันก็เปลืองทรัพยากรธรรมชาตินะครับตัดไม้ทำลายป่านะครับออมรักโลกนะครับ แม่มันเกี่ยวอะไรวะ กระแสมาแรงมากเหนือรักโลกอ่ะโอเคคลิปนี้บันทึกวันที่31ธันวาคมนะครับเป็นวันสิ้นปีพอดีนะครับ สิ้นปีมันสิ้นใจเฮ้ยเสียงหมา จากไหนวะช่างมันกันคนโสดครับ ต้องเข้าดาวคนเดียว แหม คนอื่นไปเข้าดาวเรารอเขารักนะครับไม่รู้เห็นจากไหน ใน Facebook คำคมนะครับ โอ้ยยิ่งพูดยิ่งออกทะเล ฉันต้องการอะไรฉันต้องการ ในเมื่อหาฐานแล้วก็ต้องปลูกข้าวสินะ เดี๋ยวเราขุดร่องเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค เราไม่มีถังน้ำหรือเปล่าเรามีเหล็กเลยนะไม่มีเลยจะเผาเหล็ก อีกแล้วต้องไปหาไม้อีกโอ้ยชีวิตนี้ ทำยังไงได้ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทอง โอ้ แม่ ต้องหาไม้อีกโอ้ชีวิตนี้ ต้องถือดาบกันไอ้ creeper ตัวเขียวๆแล้วยังไม่ค่อยไว้ใจมันนะครับ เฮ้ยนั่นมันแมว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  ลูกแมวนี่หว่าใช่ปะตายมึงตายมึงตายมึงตาย ฆ่าแม่ง <laughs> ทำบาปสะใจ ลูกแมวอีกแล้วลูกแมวลูกแมว เรายังไม่มีปลาย่างเลยจับมันไม่ได้นะครับ โดนดิโอเคขวานอยู่ในขวาน ไอ้ ทำไมต้นไม้แถวนี้มันสูงจังวะ แต่แถวนี้คงไม่มีตัวอะไรออกมาเนาะ โอเคเราจะมาทำชาโคกันนะครับทำชาโคก่อน เก็บไม้สักกองก่อนดีกว่า แม่ตัดไม้ทำลายป่าแล้วเนี่ย แม่ผมรักโลกนะแต่ผมไม่อยากทำผมต้องทำเพราะมันจำเป็นนะครับถ้าไม่ทำกูอดตายสิครับ โอเค ได้ไม้มากี่อันแล้วอ่ะ10 อันไม่พอสัก20 อันดีกว่ากันพลาด เอาไปเหลือดีกว่าขาดนะครับ ให้ไก่ จะมาฆ่าไก่กันนะครับ ฆ่าไก่ฆ่าไก่ฆ่าไก่ First blood yeah ไหนไก่ตัวมันไหนแล้วเมื่อกี้เห็นไปแวบนี่วะ แม่มันรู้ว่าเราจะมามันเลยหนี ไหนวะไก่ เฮ้ยไก่ตัวที่สองเจอแล้ว เจอแล้วเมื่อกี้เรา first blood แล้ว first blood แล้วจะ double kill yeah เอ้ยแป๊บนึงคันข้อศอกผมว่าเอาเวลาไล่ฆ่าไก่เนี่ยไปหา ต้นไม้ดีกว่านะตัดต้นไม้ดีกว่า แหม ก็ว่างๆอยากจะเล่น multiplayer อยากจะเล่น ออนไลน์จังเลยใครมีเซิร์ฟเวอร์โคโลแนะนำก็โพสไปใต้คลิปนะครับอยากจะเล่นออนไลน์คือผมเล่นบางเซิร์ฟเนี่ยมันอะไรเนี่ยโอ้ไก่ยังไม่ได้เก็บ เฮ้ยทำไม item มันหมุนได้วะอ๋อไม่ใช่ item อุ้ย ว้าว item หมุนได้ โอ้ โอ้ wonderful โอเคครับ มีมากี่อันนะ15 อันน่าจะพอมั้งครึ่งครึ่ง ก็ต้องเผาเหล็กก่อนต้องหาทรัพยากรนะครับเฮ้ย เดี๋ยวจะเก็บไอ้พวกใบบัวนี่มาวางเป็นสะพานดีกว่ามาวางเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองประเทศนะครับ สร้างมิตรภาพที่ดีต่อกัน ไม่เกี่ยวอะไรเลย แม่สิ้นปีเหมือนสิ้นใจนะครับ31 ธันวานะครับวันโลกแตกของจริงครับค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่ามือถือค่าโน้นค่านี้ค่าเหี้ยแม่งอะไร โอ้เอาลงเมื่อกี้ต้องปิดประตู ไม่มาต้นไม้นะครับสร้างมาบนต้นไม้ปิดประตูก่อน โอเค โอเคนี่คือห้องทำงานนะครับ โอ้ย มีประตูทำไมวะ แล้วเอ้า ข้างล่างที่เมืองมันก็มีเตาเผาขึ้นมาเผาข้างบนผมไม่เข้าใจตัวเองเลยโอเคครับก็1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6โอเคเอา6เท่าๆกันนะ เดี๋ยว อันนี้เก็บของจิปาถะนี่สลามกี่อันนะ ไอ้นี่ไงต้องการไอ้นี่1 อัน 2 อันดีกว่าพอเราต้องเฮ้ยเดี๋ยวเก็บสลามบอล เราไม่มีต้องการยังงูมีอันหนึ่งมาทำที่ตกปลา ตอนนี้แม่งก็หิวจังจะตายแล้วเนี่ย ไม่อยากตายเหมือนไมค์ครับเกียร์ในโลนะครับที่ตายหิวตายนะครับแบบหนึ่งกดเอามากิ๊ก วางปิ๊บปิ๊บแค่นี้ก็ได้ละเห็นไหม บ้านน่าอยู่กับบรรยากาศลมเย็นน่าอยู่จะตายไปอ่ะ แม่ไม่ร้อนด้วยเวลาสาวแงนก็ไม่มีใครเห็นลมโกรกดีตะหากมันเกี่ยวอะไรเร็วๆรีบเผาเต้ ฉันรีบอยู่นะปีเตอร์ โอ้ได้4 ก้อนเองเดี๋ยวเราต้องบริหารนะครับ1 ก้อนนี่เก็บไว้1 ก้อนเก็บไว้ย่างอาหารนะโอเคเดี๋ยวรอมันเผาเสร็จก่อน เร็วๆสิ โอเคได้แล้วเก็บไม้กลับมานะครับ โอเคแล้วโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโอเค วางข้างล่างเราเผาเนื้อไก่นะครับโอ้อร่อยจังเบย โอ้ต้องประทังชีวิตก่อนนะจังหวะนี้ มาเร็วๆฉันหิวเลยนะ หิวจนท้องกับหลังจะติดกันแล้วนะ ไม่ ชมวิวพลางๆครับโอ้โห อะไรทำไมมันช้าจังเลยเนี่ย โอ้ย แล้วฉันหิวจนไส้เกลียวแล้วนะ เงียบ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  อิ่ม โอ้ประทังชีวิตได้อีกวันหนึ่งต้องปลูกข้าวเลยเราจะปลูกข้าวเราจะไม่อดตายละ แม่ต้อง โอ้มีปัญหาประตูจริง โอเคมีแรงฟิตแล้วฟิตฟิต เฮ้ยเดี๋ยวปิดประตู อุ้ยตกเอา ไอสัตว์ เอาเกิดที่ไหนวะ No ฉันเกิดที่ไหนเนี่ย เอา ก็กู save กับเตียงนอนแล้วทำไมมันยังไง No ไม่จริงนะ ไม่จริงกูต้องเริ่มชีวิตใหม่ที่นี่ ไม่ ไอ้เหี้ยพอประตูเป็นเหตุกูตกมาตาย แล้วกูเกิดที่ไหน No แล้วบ้านกูอยู่ไหน ไม่ แต่ว่าเรื่องชีวิตใหม่ไม่ No มันจะมืดแล้ว แล้วบ้านกูอยู่ไหนอ่ะเหี้ยจะมาแล้ว ก็กู save แล้วมันนี่หว่าทำไมมันมาเกิดตรงนี้ไม่ No ไม่จริง No ชิบหายแล้วเย้ย ชีวิตบัดซบสัตว์มึง ไม่คืนนี้ตายเป็นตายวะ มาซอมบี้มึงกูแค้นแล้วยัดแม่ ไม่ save นี่กูได้ save ใหม่ก็ได้ว่า save ในช่างหัวแม่งแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องลองตายครั้งหนึ่งจะได้เผื่อจะได้กลับบ้านนะครับต้องปีนขึ้นที่สูงนะครับ ตกจากที่สูง ตกจากที่สูงสิ โอ้มันจะมืดแล้ว ซาร่า ซาร่า ผมขอตามคุณผมจมน้ำตายดีกว่า บุ้งบุ้งบุ้ง แล้วเราก็ save กับเตียงแล้วนี่หว่าแต่เมื่อกี้เราก็นอนแล้วทำไมมันมาตายมาเกิดที่อื่นวะ บ้าแล้วซาร่าผมจะตามคุณไป คุณรอผมก่อนนะผมจะตามคุณไป แอะ แอะ ซาร่าซาร่าแอะ ตายตายดิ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  respawn แน่ มันไม่เกิดที่เดิมมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นในเกม Minecraft นะแล้ว slime ball ของฉันล่ะ No ชีวิตพลิกผัน ไม่จริง โอ้แม่งคืนนี้กูต้องวิ่งหนีทั้งคืนเลยเหรอ ต้องหนีไปอยู่บนเขาต้องขึ้นเขา ขึ้นเขาลงห้วย เฮ้ย นี่กูไปทำกรรมอะไรวะทำไมมันไม่เสียให้กูอะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ No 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 no.